ต่อ อี พี สองเด้อครับเด้อ ป๋าอ็อตพาเลาะ ต่อ อี พี สองครับตอนนี้ผมมาอยู่กึ่งกลาง ไม่กึ่งกลางเออเออออกมาเลยกึ่งกลางมาหน่อยครับมาดูเสาต้นต้นแรกนะครับฝั่ง นี่ฝั่งนี้คือฝั่งสาธุประดิษฐ์นะครับเด้อ นี่แหละครับถ่ายดูใกล้ๆแล้วครับสวยๆพญานาคครับ เนี่ยถ่ายดูย้อนหลังนะครับ ตรงนั้นจะเป็นตรงกลางพอดีนะครับเสาโน้นดูคนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเด้อฝากช่องป๋าอ็อตพาเลาะเด้อครับเด้อหามางามๆไม่เบิ่งครับ ดูแล้วคนกำลังมาก็มีคนกลับแล้วก็มี นะครับตอนนี้มันก็จะสองทุ่มแล้วผมมา หกโมงกว่าก็มาเดินนี้ชั่วโมงหนึ่งพอดี นะครับเอาสวยๆไม่ดูครับต้น ต้นเสาพญานาคสวยงามมากครับ ดูไฟนะครับข้างบนนะครับสวยครับครับเห็นไหม ดูลวดสลิงเขาทำสวยงามมากครับ คนก็เยอะครับ ดูดูลวดสลิงนะเขาทำเส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สวยงามนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เล่นไฟนะปกติก็จะเล่นไฟด้วย นี่คือปลายเสาข้างบนสุดนะครับสูงสุดนะครับ นี่ก็มีพญานาคคู่ ครับเอามาสวยไว้ดูนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ตึก ตึกฝั่งกรุงเทพ สะพานนี้ยังไม่ได้เปิดฝั่งธนนะครับฝั่งธนยังไม่ได้เปิดนะครับเปิดฝั่งกรุงเทพฝั่งเดียว ช่องนนทรีย์สาธุประดิษฐ์ครับ นี่ครับคือเสา ใหญ่มากๆนะครับ พญานาคครับ ใหญ่มากๆครับสวยเลยครับ พญานาคคู่ฝั่งนี้ เสาคู่ มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับพญานาคครับ สวยงามมากๆนะครับ ครับสวยงามมากๆครับ คนนะครับ บรรยากาศสวยๆมาฝากครับ นี่ผมก็จะเดินทางลงนะครับเนี่ยทางนี้คือทางลง ทางสาธุประดิษฐ์นะครับวัดดอกไม้นะครับ เพราะว่าคนกลับก็มีคนขึ้นมากำลังขึ้นมาก็มี ดูดูไฟสวยๆนะครับ เนี่ยอันนั้นทางโน้นก็เป็นตึกนะครับ ตึกตรงนี้คือฝั่งกรุงเทพนะครับ ผมอยู่ฝั่งธนแต่ผมมาลงฝั่งกรุงเทพนะครับ เพราะว่าเขาเปิดฝั่งเดียว เขาเปิดฝั่งกรุงเทพฝั่งสาธุประดิษฐ์นะครับ สะพานแขวนคู่ขนานนะครับก็เรียกว่าสะพานพระราม เก้าหรือว่าสะพานรเก้านะครับ ปลายปีที่แล้วผมก็มาเที่ยวหนึ่งแล้วครับถ่ายไปแล้วรอบ แต่คนเยอะกว่านี้ มาปีนี้งวดนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า ปีที่แล้วคนมาเยอะคนที่มาเที่ยวนี้คือคนยังไม่เคยมา อ่าไม่มีเฉพาะคนไทยนะครับ มีทั้งต่างประเทศนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านเราก็เยอะ ครับทั้ง สปปลาวเข้ามาครับเยอะแยะเลยครับเขมรเมียนมาก็มีนะครับเข้ามานะครับ ฝาก เอฟ ซี ทั้งสปปลาวนะครับดูแล้วก็เป็นแรงใจให้กันด้วยครับเด้อฝากติดตามช่องใหม่ ช่องป๋าอ็อตพาเลาะนะครับน้องฝากด้วยเป็นช่องน้องใหม่ครับ เพิ่งเพิ่งจะเปิดทำนะครับ นะถ้ายังไม่ยังไม่เก่งเท่าไหร่เพิ่งจะหัดทำ ก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เป็นแรงใจนะครับทุกคนแล้วกันนะครับดูยาวๆกำลังขึ้นมานะครับ ก่อนจะกลับก็มีกำลังขึ้นมาก็มี เยอะมากๆครับอากาศก็ดีด้วยครับอากาศไม่ร้อนอากาศเย็นลมพัดเย็นสบาย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะวันนี้วันเด็กด้วย ทุกคนนะครับทุกคนแล้วกัน ทุกคนละกัน เยอะมากๆทั้งหนุ่มทั้งสาวทั้ง ไม่ไม่สาวมาเยอะแยะครับ ถ่ายดูนะครับมันเปิดเล่นเดียว อันนี้ด้านหลังนะครับให้ดูนะครับผมจะลงแล้ว อันนี้เสาต้นแรกนะครับคู่แรก คู่กลางอยู่ทางโน้นนะครับ ฝั่งธนยังไม่ได้เปิดนะครับฝั่งธนยังไม่เปิด เปิดเฉพาะฝั่งกรุงเทพสาธุประดิษฐ์นะครับเด้อวันนี้วันเปิดวันที่สอง เปิดสิบวันนะครับ ครับอีกสิบวัน ก็ขึ้นมาข้างบนไม่ต้องกลัวนะครับมีห้องน้ำรถจอดทุกจุดนะครับห้องน้ำสุขา มีทั้งเต็นท์พยาบาลมีทั้งมูลนิธิ หลายๆมูลนิธิมาช่วยนะครับใครเดินไม่ไหวก็มีรถส่ง แก่ ส่วนมากเขาจะเดินออกกำลังกายกัน ครับเอาความสวยงามมาฝาก ครับดูคนแล้วกันครับ เขาก็จะปิดนั่นแหละครับประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ ก็มาได้นะครับเด้อใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ฝั่งกรุงเทพฝั่งดาวคะนองของเรา ก็ดูไฟสวยๆครับเนี่ยเขาทำไฟสวยงามมากครับ ครับสลับสีด้วย ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับเด้ออย่าลืมอย่าลืมฝาก ช่องน้อยๆนะครับช่องป๋าอ็อตพาเลาะนะครับฝากไว้ ฝากไว้ในอ้อมอ้อมใจนะเป็นแรงใจ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อ บางคนที่ครับพูดไกลๆครับยังหลายอยู่ครับ ยังหลายกำลังมากครับ บางคนเป็นว่าก็เลิกงานเนาะครับ เพิ่งจะเลิกงานมาก็มีนะ เขาเปิดตั้งแต่ หก สี่โมงนะครับ ให้มามาถึงก็มาลงทะเบียนนะครับ เอาบัตรประชาชนมาหรือมีบัตรอะไรก็ได้เข้ามา เอาบัตรแกนแล้วก็เข้ามาได้ คนเยอะจริงๆนะดูคนนะครับ อากาศเย็นดีครับ ไม่ต้องกลัวร้อนคนเยอะครับ เยอะเยอะก็ไม่ไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นมาก นี่ก็ดูรอบรอบบริเวณนะ ทางโน้นก็จะเป็นตึก ทางโน้นก็จะเป็นผมเคยไปถ่ายแล้วครับ อันนั้นก็จะจะเป็นสะพานรอเก้านะคลองลัดโพนะครับที่เห็นริบๆนะครับ เป็นคลองลัดโพ ครับ เออเอาพวกงามมาฝากเลยครับ แล้วก็ พี่นาเจอกันใหม่เด้อครับเด้อ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อครับ อย่างนั้นก็เสียเบิ่งคนก่อนนะครับ นี่แหละครับครับยังหลั่งไหลขึ้นมาอยู่ครับ ยังหลั่งไหลขึ้นมาเด้อครับเด้อบางคนก็มีอาหารการกินมีครบเบิดนะครับแต่ทางเขาคิวกันคนหลายครับ ครับขอบพระคุณนะครับเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ พี่นาพบกันใหม่สวัสดีครับ